ใช้ได้นานอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภวินี ตติยขจรเลิศ ชื่อเล่นชื่อภานะคะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ชั้นปีที่ 4 นะคะ วันนี้ภาก็มี BB ครีมมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เป็น BB ครีมที่มีสารป้องกันแสงแดดนะคะ SPF 35 นะคะ นี่เลยค่ะ BB ครีมของยาชาดาค่ะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ จากบริษัท Beltrio ค่ะ ป้องกัน SPF ถึง 35 นะคะ ป้องกันรังสี UVA UVB ค่ะ เดี๋ยวก็จะมารีวิวสั้นๆให้เพื่อนๆดูนะคะว่า เนื้อครีมหอมมากค่ะ บางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ทาง่ายเกลี่ยง่าย วิธีการทาก็นี่ค่ะ ทาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เกลี่ย ตบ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 มันหน่อยแล้วก็เกลี่ยนะคะ สำหรับคนผิวขาวนะคะ ก็จะเป็นหลอดสีชมพูนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีสำหรับคนผิวสองสีนะคะ จะเป็นหลอดสีครีมค่ะ ทุกวันนี้นะคะ กรุงเทพนะคะ อากาศร้อน แดดที่มอเกษตรก็แรง บางทีพาออกไปทำงานเนี่ยเป็นงาน outdoor ก็ต้องพึ่งครีมกันแดดค่ะ แล้วพาจะเลือกใช้ครีมกันแดดนะคะ ที่เนื้อเกลี่ยง่าย บางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ จะได้สะดวกประหยัดเวลานะคะ เวลาจะออกไปไหน กลิ่นหอมด้วย ก็จะเห็นว่า แขนสองข้างสีไม่เท่ากันนะคะ ฝากไว้นะคะ BB ครีม ยาชาดาของบริษัท Beltrio ค่ะ Beltrio เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ดั่งใจต้องการค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 085-075-2474 ค่ะ นะคะ